ตอนที่142แม้เคยเป็นคนไม่ดีแต่ก็ทำสิ่งที่ดีได้ เจียงเสี่ยวไปถือถุงเสื้อผ้าใบใหญ่แล้วไปที่เคาน์เตอร์ขายเครื่องเขียนต่อ คนสวยปากกาที่ดีที่สุดและแพงที่สุดราคาเท่าไหร่ พนักงานขายสาวผงะไปครู่หนึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เธอพบลูกค้าที่ถามถึงสินค้าที่แพงที่สุดทันทีที่เขามาถึงเธอรวบรวมสติและรีบพูดว่าปากกาที่แพงที่สุดของร้านเราราคาด้ามละ60หยวนค่ะ อ้องั้นเอา3ด้ามครับ เจียงเสี่ยวไปกล่าวโดยตรง เนื่องจากเขามาที่นี่เพื่อซื้อปากกาให้น้องสี่แล้วน้องห้าและน้องสาวคนเล็กของเขาก็จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เช่นกัน พนักงานขายสาวอึ้งอีกครั้งเขาเพิ่งถามหาสินค้าที่แพงที่สุดไปยังจะซื้อไปพร้อมกันทีเดียว3ด้ามอีกด้วย นี่เขารวยขนาดนี้เลยหรือ ดินสออีก3กล่อง3กล่อง ใช่3กล่อง ค่ะ หมึกสีน้ำเงิน3ขวดหมึกสีดำ3ขวด ได้ค่ะ สมุดเล่มใหญ่และเล่มเล็กเอาอย่างละ3เล่มไม่สิเอาอย่างละ6เล่ม ค่ะ มีไปรษณียบัตรไหม มีค่ะคุณต้องการเท่าไหร่100ใบ ได้ค่ะลูกค้า หลังจากซื้อของครั้งใหญ่เจียงเสี่ยวไปใช้จ่ายเงินเหมือนน้ำเขาซื้อจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเพียงพอแล้วเขาถึงถือของทุกอย่างไปที่รถจี๊ป กลับมาที่ร้านหลินเจียอินอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่าเขาซื้อของกลับมามากมาย ยกเว้นเสื้อผ้าที่ผมซื้อให้เสี่ยวชิงนอกนั้นล้วนเป็นอุปกรณ์การเรียนที่น้องชายน้องสาวของผมสามารถใช้ได้เจียงเสี่ยวไปกล่าว หลินเจียอินมองดูแล้วมันก็สมเหตุสมผล เธอเองก็อยากสนับสนุนให้น้องชายน้องสาวของเขาได้เรียนหนังสือเช่นเดียวกัน คงใช้เงินไปไม่น้อยเลยใช่ไหม หลินเจียอินถามออกไปอย่างนั้น ไม่เยอะหรอกทั้งหมดแค่530หยวนเอง หลินเจียอินที่ได้ยินเกือบจะสะดุดหน้าคว่ำ คุณบอกว่าไม่เยอะตอนแรกฉันก็นึกว่าแค่ไม่กี่สิบหยวนแต่นี่กลับจ่ายไปมากถึง500กว่าหยวนเชียวหรือ โชคดีที่หลินเจียอินเคยชินกับมันแล้ว เธอแค่มองไปที่เจียงเสี่ยวไปแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อ คุณช่วยเอาของเหล่านี้ไปให้เสี่ยวชิงที ส่วนที่เหลือค่อยเอาไปให้เสี่ยวเหลยและเสี่ยวอวี เจียงเสี่ยวไปแยกข้าวของส่วนที่เป็นของเจียงเสี่ยวชิงออกมาต่างหาก ของที่เหลือก็นำกลับไปไว้บนรถจี๊ป หลินเจียอินมองดูของที่เจียงเสี่ยวไปซื้อให้เจียงเสี่ยวชิงเพราะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงและกระโปรงล้วนเป็นของคุณภาพดีทั้งนั้นไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ อ้อเขาซื้อปากกามาด้วย แต่รุ่นนี้มันแพงมากเลยนะ เธอจำได้ว่าพ่อของเธอมีปากกาแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมันมีราคาแพงมาก ในอดีตเธอเคยอยากใช้มัน แต่พ่อของเธอปฏิเสธไม่ยอมให้เธอใช้ เมื่อเห็นสมุดบันทึกขนาดใหญ่ปกแข็งเธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าทำไมคุณถึงซื้อสมุดบันทึกเล่มใหญ่แบบนี้มามันใหญ่เกินไปพกไม่สะดวก เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเสี่ยวชิงกำลังจะจบมัธยมปลายแล้วเพื่อนร่วมชั้นของเธอจะเขียนข้อความฝากไว้เป็นที่ระลึกอย่างแน่นอนถ้ามีสมุดบันทึกที่ใหญ่และปกแข็งแบบนั้นจะได้เก็บไว้ได้นานๆเจียงเสี่ยวชิงที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้านจากสวนหลังบ้านได้ยินคำพูดของเจียงเสี่ยวไปพอดี ฝีเท้าของเธอหยุดนิ่ง พี่รองรู้ใจจริงๆว่าเธอต้องการสมุดแบบนี้ เขากลายเป็นคนที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นสมุดบันทึกเล่มใหญ่ในมือพี่สะใภ้มันใหญ่กว่าสมุดบันทึกทั่วไปถึง4 เท่า มันมีปกแข็งสีฟ้าอ่อนดูเหมือนว่าจะมีลวดลายอยู่บนนั้นด้วยดูน่าจะเป็นของมีราคา เมื่อเธอเห็นมันเธอก็รู้สึกมีความสุขและรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว พี่สะใภ้ให้หนูดูหน่อยสิ ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอก็แทบรอไม่ไหวที่จะหยิบไปดูมันสวยมากจริงๆและเมื่อเธอเปิดสมุดออกมามันยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วย ชอบไหม หลินเจียอินถามด้วยรอยยิ้ม ชอบ เจียงเสี่ยวชิงพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอละสายตาไปจากสมุดบันทึกเล่มใหญ่ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเธอถือมันไว้ในมืออย่างแน่นและไม่ยอมวางมันลง พี่รองของเธอเป็นคนซื้อมาให้หลินเจียอินพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณพี่รอง ตั้งใจเรียนนะพี่ขอให้เธอสอบติดมหาวิทยาลัยที่เธออยากเรียน เมื่อเห็นใบหน้าที่มีความสุขของเจียงเสี่ยวชิงเจียงเสี่ยวไปก็พูดอย่างมีความสุข เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นาน ภรรยาของเขาและน้องสี่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้ภรรยาของเขาจัดการส่วนที่เหลือ เจียงเสี่ยวไปขับรถจี๊ปออกไปและไปตรวจดูร้านค้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้ง4แห่ง ความคืบหน้าในการก่อสร้างดำเนินไปอย่างรวดเร็วและร้านค้าทั้ง4แห่งจะเปิดทำการได้อย่างช้าที่สุดก็ภายใน1สัปดาห์ เมื่อถึงเวลานั้นจำนวนกุ้งที่ต้องรับซื้อจะเพิ่มขึ้นเป็น4เท่าตัว ถือได้ว่ามีคำอธิบายให้กับรองนายกเทศมนตรีจางแล้ว เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวเขารู้สึกว่าความคิดของเขาค่อนข้างน่าเบื่อ อย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับคำร้องขอจากรองนายกเทศมนตรีจางในปีนี้เขาก็คงไม่เข้าไปทำกิจการหลายแห่งอย่างรวดเร็วขนาดนี้อย่างแน่นอน ร้านสาขา2บนถนนชิงซานเป็นร้านสุดท้ายที่เขาไปตรวจสอบหลังจากตรวจงานดูแล้วเขาก็ไปดูพื้นที่สร้างโรงงาน ในเวลานั้นรองนายกเทศมนตรีจางตั้งใจที่จะจัดสรรที่ดินผืนหนึ่งในเมืองให้เขา แต่เจียงเสี่ยวไปเลือกพื้นที่นี้ด้วยตัวเอง ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ถือว่าอยู่ติดกับประตูทางใต้ของเมืองชิงโจวใกล้ทางหลวงจากชิงโจวไปยังเมืองชิงซาน เขากล่าวกับรองนายกเทศมนตรีจางว่าในอนาคตพื้นที่นี้สามารถวางแผนให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมพิเศษได้โรงงานใหม่ทั้งหมดในเมืองชิงโจวสามารถมาตั้งอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งสะดวกสำหรับการจัดการแบบรวมศูนย์เป็นหนึ่งเดียว รองนายกเทศมนตรีจางสนใจคำว่านิคมอุตสาหกรรม มาก เอาล่ะเจียงเสี่ยวไปเห็นได้ชัดว่าคุณมีความคิดดีๆดังนั้นอย่ามาหมกเม็ดกับฉันเลย เจียงเสี่ยวไปแซงทำเป็นเหมือนถูกบีบบังคับให้จนใจเขาทำเป็นผู้เสียงสลดว่าที่ผมมีความคิดแบบนี้ก็เพราะรองนายกเทศมนตรีจางบีบให้ผมคิดได้ต่างหาก รองนายกเทศมนตรีจางหัวเราะ ถ้าคุณมีความคิดอื่นใดก็พูดมาเถอะ เจียงเสี่ยวไปไม่ได้พูดอะไรมากแต่ย้ำว่าโรงงานที่เลือกเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรมจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่วนโรงงานที่สร้างมลพิษอย่างหนักเช่นโรงงานเคมีไม่ควรรวมอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม ในเรื่องนี้รองนายกเทศมนตรีจางไม่ได้พูดอะไร เจียงเสี่ยวไปก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน ปัจจุบันทั้งรัฐบาลและประชาชนยังไม่มีความเข้าใจเรื่องการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจรัฐบาลท้องถิ่นบางแห่งไม่ลังเลที่จะเริ่มสร้างโครงการที่ปล่อยมลพิษอย่างหนักโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้สามารถรับรู้ได้หลังจากเห็นผลกระทบของการสร้างมลพิษแล้วเท่านั้น หากเขาสามารถเตือนได้เพียงเล็กน้อยก็ดีมากแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นพื้นที่รกร้างที่ไม่มีอะไรให้น่าดู เจียงเสี่ยวไปอยู่อีกสักพักจึงกลับไปที่ร้าน เสี่ยวชิงไปแล้วหรือ ไปโรงเรียนแล้วเธอดีใจมากที่คุณซื้อของให้เธอมากมายขนาดนี้ เจียงเสี่ยวไปยิ้ม แม้ว่าเสี่ยวชิงจะมีอคติต่อตัวเขาเองแต่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำตราบใดที่เขาดีต่อเธออย่างจริงใจเธอก็ย่อมสัมผัสถึงมันได้ เจียงเสี่ยวไปกำลังจะกลับไปในครัวทันใดนั้นเขาก็จำอะไรบางอย่างได้และพูดว่าเมียจ๋าให้ฐานชิงซานฝึกขับรถเถอะ หลินเจียอินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าตกลง เขาซื้อรถ3คันด้วยกันและตอนนี้ในบรรดาคนทั้งหมดในร้านมีเพียงเจียงเสี่ยวไปและหวังผิงเท่านั้นที่สามารถขับรถได้รถบรรทุกอีกคันจึงยังไม่มีคนขับ จะดีกว่าถ้าฐานชิงซานขับรถเป็นเพราะในอนาคตจะสะดวกมาก ฉันก็อยากฝึกขับเหมือนกัน หลินเจียอินกล่าว เจียงเสี่ยวไปคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าคุณและเฟิงเยี่ยนหงก็ฝึกขับไปพร้อมกับฐานชิงซานด้วย เพราะในอนาคตมันจะสะดวกสบายต่อพวกคุณมาก หลินเจียอินตอบรับอย่างมีความสุข เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าหลังจากเลิกงานแล้วกลับไปที่เจียงวานผมจะสอนวิธีขับรถให้คุณก่อน ฮะ นี่เพิ่งกี่โมงเองจะกลับเร็วขนาดนี้เลยหรือ หลินเจียอินลังเลเล็กน้อยพนักงานทุกคนทำงานจนถึง 22 นาฬิกาในฐานะผู้จัดการเธอเลิกงานเวลา 17 นาฬิกาทุกวันซึ่งถือว่าเร็วมากพอแล้ว เจียงเสี่ยวไปให้เธอออกไปก่อนเวลาจริงๆตอนนี้ทั้งสองร้านอยู่ติดกันและถือเป็นร้านเดียวคุณสามารถดูแลอยู่ที่นี่ได้ก็จริง และเมื่ออีก4ร้านเปิดขายคุณจะดูแลร้านไหน คุณจะสามารถดูแลได้กี่ร้าน ต่อให้คุณไม่กลัวการทำงานหนักแต่คุณจะวิ่งไปมาคอยดูแลทุกร้านอย่างนั้นหรือ แต่ในอนาคตเมื่อเราเปิดร้านอีก10หรือหลักร้อยแห่งคุณจะไปดูแลได้ทุกร้านเลยหรือ เจียงเสี่ยวไปมองไปที่หลินเจียอินและพูดช้า ฮ่าฮ่า เออ หลินเจียอินพูดไม่ออก เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าดังนั้นในฐานะเจ้าของร้านคุณสามารถเลิกงานได้ตลอดเวลาและควรปล่อยให้ผู้จัดการร้านไปทำสิ่งต่างๆในร้านแทน หลินเจียอินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและพูดว่าหรือพอเป็นเจ้าของร้านก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวไม่ใช่แน่นอนในฐานะเจ้าของร้านคุณควรจัดการเงินและผู้คนให้ดีตั้งเป้าหมายวางแผนจากนั้นปล่อยให้คนดำเนินการแล้วค่อยมาตรวจสอบและสรุปด้วยตัวเองแค่นั้นเอง หลินเจียอินฟังเขาแล้วก็จมดิ่งอยู่กับความคิดของตัวเอง